โทรดูโทรดู
จักว่าเพิ่นมี
โทรดูโทรดู
จักว่าเพิ่น
โทรเลย แบบนี้นะ
เชื่องหยังไว้จังนี่เนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นี่
บ่โทรรถโทรรถเจ้า
คุยกันยาวอยู่เนาะบ่เตียง
พี่น้องป้าจอย
โดย
อันเจ้า อันน่ะ เจ้าตัวเจ้าข่อยบ่
ตัวได้
เจ้ามีหยังตัวข่อยอยู่บ่นี่นะ
มีเงินงำได้นี่
มีงานงามนะเจ้านี่เนาะ
มีเงินงำนี่
เป็นใจตกใจแท้นี่
ตกใจเลยแต่เจ้าก็ว่าบุญตัวข่อยตัวที่ข่อย
ตัวโรยตลอดมา
ตัวมีแต่ว่าบ่มีเงินบ่มีคำ
ลูกไปจนใหญ่ เอาลูกไปหายเฉย
เบิ่งนี่เปิดกล้องให้เราเบิ่งเนี่ยหันกล้องไปแล้วเราเบิ่งเนี่ยนี่
เออ โพ
เอาเบิ่งเจ้าเฮ็ดหยังนั่น
นี่ดิ
เฮ็ดหยังไว้นั่น
นี่เจ้านี่เบิ่งนั่นนี่ ห้านป้าจ้อยกุ้งเผานี่นะ
แน่แน่นี่นะ
จะมาเปิดห้านบักใหญ่ตัวแต่ข่อย โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่เด้พี่น้องเอ้ยบาทนี้ฮอดใช่แล้วบาทนี่ อยู่กาฬสินธุ์บ่หรือจังใดคือว่าเลยมาแต่หึงเติบเลยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาอีกบาทนี้ก็มืดจือคือค่ำจ้อยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ จักอยู่ไสพี่น้องเอ้ยหาป้ายยังบ่เห็นอยู่แต่ที่แน่ๆนี่น่าจะเลยกาฬสินธุ์มาจักหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ยน่าจะเข้าขอนแก่นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาก็เกือบๆ 2 ทุ่มแล้วได้พี่น้องเอ้ยหรือว่าเกือบ8 โมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็คอยไปเนาะ ยันอันตรายพี่น้องเอ้ยไปไวบ่ได้ คือสิหิวข้าวเนาะบาดนี้ พี่น้องเอ้ยโอ้ยฮ้านหยังซะอันนี้นะ มันเห็นแต่ตาลายไปเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้านหยังอันนี้
กุ้งเผาไหม
ฮ้าน สวนอาหาร ป้าจอย
อีหยัง
ป้าจอยกุ้งเผา
ป้าจ้อย
มาบุญ
จัง
เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้
บ่ป้าจอยแล้วมาเปิดกิจการอยู่พี่บ่น่ะ
อะไรเมียข่อยตัวข่อยบ่
บ่ว่าเด้อบ่บุญ
ป้า บบุญ
ไปลึกลับมาหยังอันนี้ไปเฮ็ดจังได๋คือบ่แจ้งบ่กล่าวแท้
จะพิจารณาแม่เจ้าเฮ็ดได้จะเฮ็ดแม่กับเมียเจ้าน่ะ
จากเป็นแท้นี่
ป้าจอยกุ้งเผา
บ่
คือเฮ็ดแบบนี้อันนี้
เบิ่งดูหะ
เบิ่งดูไปเบิ่งแจ้งๆคักๆดูพี่น้องเอ้ยมันแม่นบ่นี่นะ
จังไดคือเห็นของลูกน้อยอยู่บ้านเพิ่นมาลักเปิดจังซี่บ่
มันยังเจ้าเฮ็ดหยังเจ้ารวมหัวกัน
ต้อง
ผั
ช่างเฮ็ดแท้นี่
วเมียเจ้ามันรวมหัวกันตัวข่อยบ่นี่นะ
เบิ่ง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 
เอ้า
ตัวทีมงานมาโดยตลอดว่าถ้าเจ้าบ่มีเงินบ่มีคำวันนี้เจ้ามาหยังป้า
เบิ่งเบิ่ง ช่างเฮ็ดแท้
มาเปิดห้านกุ้งเผาอยู่พี่นะ
ไปลงเบิ่งลงเบิ่งลงเบิ่ง ลงเบิ่งดู
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
พี่น้องเอ้ยโป้เจ้าช่างเฮ็ดแท้มาบุญนี่ เฮ็ดกันได้ลงคอดีเจ้าเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มารอบ
ปาโตบ่บุญ จะเฮ็ดหยังนี่นะ
บอกบ่ได้กล่าวกันเนาะเจ้าเนาะ โทษเนาะ
คักนี่เอาไปช่วยอ่านเนี่ยเอา ช่วยอ่านนี่
แม่นอยู่บ่เฮ้ย
ส่วนอาหารป้าจ้อย
อ้าว
กุ้งเผา
ป้าจอย
ป่าแม่นบ่ แม่นอยู่บ่เมียข่อยบ่แม่นไง
ฮะ
ป้าจอยบ่มันต้องป้าเลยเนาะ
ฮะ
เอา ป้าจอย
ป่าจ่อย
ป้าจอย ก็ไม่มีไม่โทรไม่บวกบอก
มันบวกเป็น
ป้าจอย แต่ว่าเขาอ่านอยู่บ้านกับป้าจอยเนาะ
ปลา
เอา
แม่น
คล้ายๆป้าจอย
อยู่บ้านเฮามันสิเป็นคล้ายๆแบบนั้น
คล้ายๆป้าจอยได้นี่ แม่น
สิไม่โทรน่ะนะ
แม่กุ้งกับตัวใหญ่นู่นน่ะ
ปลา
อันนี้ปลานี่
สดๆเลย
ข่อย
สดๆร้อนๆเลย
บ่แม่นคนจนเด้อนี่
บ่าวบุญ
เออ
เจ้าเฮ็ดหยังนี่ตัวข่อยมาโดยตลอด
เมี ยข่อยมีอันสวนอาหารของตัว
เนาะ
ป
เองเลยนะ
มีกิจการอยู่ฝั่งไทยอีกเนาะ
า
โอ้บ่ธรรมดา
บ่ตูน
อย่างนี้บ่
ประธานป้องเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
บ่ได้เด้เจ้านี่นี่
เคลียร์ไหม
เอาเจ้าอยากอยู่ใช่ประมาณนี้ข่อยคุยกับเมียให้
โทรดูโทรดู
จึงว่าเพิ่นมี
โทรดูโทรดู
จึงว่าเพิ่นอันน่ะ
โทรเลย แบบนี้นะ
เชื่องหยังไว้จังนี่เนาะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้นี่นี่
บ่โทรรถโทรรถเจ้า
คุยกันยาวอยู่เนาะบ่เตียง
พี่น้องเอ้ยเจ้าคือเฮ็ดนี่นี่
แนวนี้ ไป
ไผ โทรวิดีโอเลยพี่น้อง
วิดีโอคอลรถนี่
แม่นนี่
เปิดให้เราเบิ่งอ่ะ
จี้จะป้ายดูเด้อ
โทรดีได้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เอา โอ้ดิ
ลงเสียงก่อนพี่น้องเลย
ติดอยู่บ่นี่
อ่าโทษดีพี่น้อง
ป้าจอย ภูมี ป้าจอย
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยเอา
ไผ
ฮับอยู่บ่บุ ใช้ฮับแล้วฮับแล้วฮับแล้ว
ครับแล้วเฮ้ย
ฮับแล้วฮับแล้ว
เปิดคอให้เราเบิ่งดูพุ่นน่ะ
ฮับแล้ว
ฮัลโหล โอ้เราให้เบิ่งลูกแล้วผู้
ใช้ บ่
สบายดี
โอ้
เอ้ยสบายดี
นะอยากเห็นอยากหันอยากเห็นหน้าเจ้าควันหน่อยนี่
อันว่า เห็นน่ะ
บ่เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เออ
ใช่หน้าเจ้านั้น
เบิ่งดูหั่นน่ะ
ใช่นั่น
เออ
อันว่า
มีเรื่องมีเวียก
อ๋
บ่
เอาบาทนี่
อเปิดกล้องเด้อนี่เด้อ
มีอันว่า มีลูกน้องอยู่พี่อยู่บ่
ถ่ายคลิปอยู่ ป้าจอย
โดย
อันเจ้า อันน่ะ เจ้าตัวเจ้าข่อยบ่
ด้วยได้
เจ้ามีหยังตัวข่อยอยู่บ่นี่น่ะ
มีเงินงำได้นี่
มีงานงามนะเจ้านี่เนาะ
มีเงินงำนี่
เป็นใจตกใจแท้นี่
ตกใจเลยแต่เจ้าก็ว่าบุญตัวข่อยตัวที่ข่อย
ตัวโรยตลอดมา
ตัวมีแต่ว่าบ่มีเงินบ่มีคำ
ลูกไปจนใช่ เอาลูกไปหายเฉย
เบิ่งนี่เปิดกล้องให้เราเบิ่งเนี่ยหันกล้องไปแล้วแล้วเบิ่งเนี่ยนี่
เออ ผู้
เอาเบิ่งเจ้าเฮ็ดหยังนั่น
นี่ดิ
เฮ็ดหยังไว้นั่น
นี่เจ้านี่เบิ่งนั่นนี่ ห้านป้าจ้อยกุ้งเผานี่นะ
แน่แน่นี่นะ
จะมาเปิดห้านบักใหญ่ตัวแต่ข่อย
บ่ได้แม่นของเจ้าบ่เฮ้ย
ห่านเจ้าบ่นี่ป้าจ้อยกุ้งเผานี่
ฮะ ฮะ บ่แม่นบ่โอ้ยอย่าว่ามีผัวนำผัวน้อยบ่แม่น
<laughs> นี่ไหนก็
อย่าว่ามีผัว
ว่าจนแล้วตกใจ
เออบ่แม่นบ่เฮ้ย
ลูกจนลูกสาวจนให้
โอ้ลูกสาวก็ตื่นเนาะ
แกไม่ได้หนูได้นะ
เอาหน่ะเนาะอันน่ะ
ป้ายไปเจออยู่เนาะ
เออ
ชวนอาหารป้าจ้อยกุ้งเผาว่าซั่น
บ่แม่นเนาะ
แม่นบ่
บ่ได้มีบ่เฮ้ยบ่ได้มีบ่
บ่มีบ่บ่ข้างนี้ไหน
เออคำมีก็โทรกิงกังบอกเลย เออ เออเนาะ
ข้างแน่บ่ข้างแน่จะบ่ได้ตัวข่อยบ่
บ่ไม่ได้ตัวบ่แม่น นั่นน่ะ
โอ้ย
เออ
ข่อยขับรถมาแล้วตกใจเบิด
ฮะ
ป้าจ้อยกุ้งเผาว่าซั่น
เนาะมึงเนี่ยเปิด
โอ้ยบัก
อาหารแพงเจ้า
บัดขายอาหารทะเลก็
อ๋อเพราะจังว่าอยู่เราโหลดคือว่ายามไหนคือว่าอยากกินแต่กุ้งผิดสังเกตอยู่นี่
มา โอ้ย อ่านผัวเจ้าก็เว้าเองเด้ป้าจ้อยเอ้ย
เออ เออ
เหมือนมาเคยว่าเอาได้นี่นะ
เนาะ นี่
โอ้ โธ่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เปิดดีบ่เฮ้ย บ่ได้เปิดเนาะ เออ
ตลกเด้
เออเออ แต่ว่าคำว่า
บ่ ได้เปิด
มีอันลูกน้องหยังก็สั่งให้ได้เฮ้ยพอได้กินแน่
นะลูก
เนาะ
เออ
โทรบอกได้หิวข้าวได้บ่ลีมากินซ้ำ
เจ๊โค
บอลี่รถอันว่าเห็นชื่อว่าป้าจอยรถอ้าวลงมาเลยว่าผู้
เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ
บ่อยากได้ข่อย้กุ้งตัวเท่ายักษ์นี่นะ
อ้าว
ฮะ
เนาะผูกุ้งนะ
กุ้งตัวแดงครึ่งอยู่เนาะ
ทั้งกุ้งทั้งปลา
ปลาก็กินพอลี่
โอ้
บ่ปลานี่ข่อยว่าปลานี่
ก็ได้
เออ
เอารถเจ้าข่อยจะฟังนะ
เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ปลาในรุ่นกินคนนะนี่นะ
แม่น เลยนะ
หิวข้าวเลยเนาะประธานป้องก็
อยู่แล้ว
พี่น้องเอ้ย
สบายดี
เลย
ประธานป้องโดย
พี่น้องเลยเนาะ
เราว่าบ่แม่นเราว่า
ลืม
บ่แม่นบ่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่นเอาให้เราเบิ่งใหม่ด้วยจักว่า
ฮะ
เราจำห้านผิดไปจัก
เออ
จักว่าเราจำอันชื่อป้ายบ่ได้ไปจัก
นี่ได้เฮ้ยนี่นะมันมีอ่างน้ำนะเฮ้ย เออแม่นอยู่บ่จื้ออยู่บ่มีปลาตัวหนึงนี่
เราอยู่ตรงนี้
บ่แม่นบ่เฮ้ย นี่เด้
ข่อยยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเท้า
น่ะ
อยู่นั่น
บ่แม่นบ่
มีปลานำได้นี่น่ะ
นะลูก
หือ
โอ้
นี่นี่นี่
ยังคักบาดนี้พ่อโตบาดเอ้ย
โอ้ ผ่าน
พ่อไปได้บาดนี้
อ๋อผู้น่ะเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
อ๋อ
โอ้
ว้าวพ่อ
ป้าจอยเนาะ กุ้งเผาเพิ่นว่า
โดย
จอย
เบิ่ง
ป้าบ่หรือป่า
แต่ว่าพี่น้องเอ้ย ใส่ไปบวกไปที่เป็นปลาเนาะแต่ว่าเบิ่งแบบๆตะกี้นี่เป็นป้าอะไร
ปลาเนาะ
จอย
แม่นเฮาเบิ่งอัน
แต่ว่าอันนี้เป็นปลา
แบบเห็นอันพางๆเลย
แม่เห็นพางๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่า
เปิดดื่ม9 โมงฮอดแม่นบ่
24ชั่วโมง แม่นบ่
9 โมงบ่ 9 โมงฮอด 10 โมงบ่ได้แหละ 9 โมงเช้าฮอด 10 โมงแลงบ่
ใช่
เด้ตัวลุ่มนี่ 9 โมงเช้าฮอด 10 โมงแลง
บริการ แม่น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 
เด็ด
โมเมนต์อัน9 โมงเช้าฮอด4อันน่ะ4 ทุ่มแม่น
แม่นเลย 10 โมงแลง
เอา
เดี๋ยวจะไปถามอ้ายแล้ววันใด
ฮะ
เด้แล้วนางอยู่หาพอโพสว่ามาเห็นหยังไม่เนาะ
แบบที่
ไปถาม
ไปถาม
โอเคโอเคจะเดี๋ยวโทรหาใหม่เด้อ
เพื่อแนวใดครับเพื่อบ่ได้กินมื้อนี้บ่รู้ว่า
โอเคโอเค
โดยพี่น้องเอ้ย อ๋อเบิ่งเป็นแนวทางบ่
ถามเบิ่งก่อน
พี่น้องเอ้ย ปาด
โอ้กุ้ง
ปอ
โอ้เป็นซี่เลย
คักแล้วนี่เนาะ
เอาอัน
อ๋อ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ครับสวัสดีครับ
ปอบอลี่
สดๆเลย
แบบที่เลย
ครับผมเพิ่นเฮ็ดได้ไดครับไม่นี่ ขายแบบว่ากุ้งเผานี่แบบ
กุ้งเผาก็คือเผาเตาเลยนะครับเผาแล้วก็มีน้ำจิ้มกินนะครับ
เอาจังซี่เลยบ่ครับ
ครับเอาจัง
ปาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ขออนุญาตถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ด้วยครับเด้อ
ครับเอาได้ครับ
โอ้มันสดโพดอันนี้มันบ้า
อันว่า
ต้องกินสดๆนะครับผมเพราะว่า ร้านเขาเป็นร้านเราขายกุ้งสดนะครับกุ้งขาย
เจ้า ขออนุญาตนะครับ เจ้าของร้านนี่ชื่อ ป้าจอยบ่หรือว่า
ป๋าครับ
ป้าจอย
ป๋าจอยครับ
อ๋อ
ครับ
เห็น
เป็นตำรวจ
ฮะ
เป็นตำรวจ
โอ้ ไปไป
หนีได้เนาะ
โอ้
ตัวใหญ่เนาะ
นี่แต่ลูกชายป๋าครับนี่
ป้าจอยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นป้าเนาะ เป็นสวนอาหารโอ้คักและทำเลคักพี่น้องเอ้ย
เพิ่นขายชุดได้ไหนแบบไหนนะครับ เพิ่นขายชุดบอกครับเป็นชุด
โอ้ครับผมเป็นตามไส้ครับอันนี้ไส้ใหญ่สุดครับ
เป็นโล
ใหญ่ชุดนี่โล
ไส้น้อยนั่นไส้กลางครับผมตามไส้ครับ
โลละจักบาทไง
อันไส้ใหญ่นี่ก็450ครับผม
400ปาดโลละ 450
ได้ประมาณจะโตครับ
ช่วงนี้ก็เกิน15ครับ
15โต15
บอลี่กินอะไร8 โลยัง
ไป เจ้า
ก็คู่กันเนี่ยครับลูกค้าอยู่ร้านครับนี่
โอ้โห
ค่าหลายครับ
ตอนนี้เพิ่นปิดแล้วครับ
เพราะว่าครับผม
ยังเปิดอยู่
ปกตินี่ลายก็นี่บ่ครับนี่
ครับหลายครับลูกค้าเขาเสาร์อาทิตย์สนิทเพราะว่าขายครับ
อ๋อ มีแต่กุ้งนี่บ่ครับขออนุญาตด้วยครับ
มีทุกอย่างครับปลานิ่มต้องอยู่ข้างในครับเมนูทุกอย่างเลย
แต่ว่าสด
สดสดเลย
สดไปเลย
คักเลยแบบนี้นะ
สดเลยเนาะ
พี่น้องเลย ครับผม ขออนุญาตบาทคำนะผมเฮาชาวบ้านนี่จะเนาะบ่ได้แบบนี้พี่น้องเลยเนาะมันตายงงๆโพด จับโลจากแข้งนี่พ่อแม่พี่น้องเลย
ตัวนี้เป็นคัดพิเศษ6 ตัวโล
6 ตัวโลโลละจักบาทครับ
500ครับ
อ๋อโลละ500 6 ตัวโล
มันเป็นจัมโบ้คัดพิเศษครับผมหายาก
ครับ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 พี่น้องเอ้ย อันนี้ขอนี้
ลูกค้าผมอยู่ประเทศลาวก็หลายครับ
บ่
ครับผม
นี่ผมก็มาแต่ลาวพุ่นก็เลยแบบเห็นป้ายแบบคือชื่อเมียเพิ่นน่ะนะครับมันผมก็เลยว่า เราตัวผมว่ามาเปิดร้านอาหารอยู่พี่รถ พี่น้องก็เลยถ่าย
ลูกค้าลาวก็หลายเลยครับ
อ๋อ
เพิ่นมาซื้อแล้วเพิ่นเอากลับประเทศอย่างนี้
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นเอาแบบสดๆเนาะ
ครับผม
ครับผมครับผม
เอ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกสาวบ่
ครับผม
ครับผม
แล้วครับฟังเทื่อหน้าเทื่อในเนาะคันจะ
ลูกค้าเขา
ขนาดก่อนมีแต่ว่า
ได้มาแวะ เพิ่น
พี่น้องมีทุกอย่างเนาะอันนี้เฮากะ
ครับนี่กับเขามีทุกอย่างครับผม
ครับครับครับ
รับประกัน
ปิดจักทุ่มครับผม
4ครับผม
ปิด4 ทุ่ม
โอ
4 ทุ่ม้เปิด
ครับครับ
เก้าบ่
ครับ9 โมงครับ
ตอนกลางเว้นนี่เปิดเบิดมื้อเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
9 โมงเช้าฮอด4 ทุ่มครับ
อันนี้แบบว่าเพิ่นนอนอยู่นี่ได้เลย
ครับ
ครับนอนเฝ้า
เออนอนเฝ้านอนเฝ้า
เฝ้านอนเฝ้ากุ้ง
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าต้องคนเสียใจจักนอนเฝ้าได้เพราะว่า
แม่น
แม่น
เขารัก
อ๋อ
แม่น
หลักเลยเนาะ
พวกเที่ยวไปเที่ยวมาที่เขาก็รักได้ครับ
ครับ อ๋
ลักกุ้งเลยบ่ครับ
แม่
อ
นักการมึงผมเฮ็ดโกงว่ะแต่กี่ว่าเฮ็ด
เนาะจกบ่ได้นี่เนาะ
เพราะว่าตอนบ่เฮ็ดกง
มันยิบง่ายเนาะยิบไปเลย
ตอนบ่เฮ็ดกงเพิ่นมาตั้งเอาโลดเนาะ
แม่
จะ10 โตนี่ก็อิ่มแล้ว
อันตราย
แม่นครับ
เขาเอาไปขายแล้วครับเขาเอาไปกินแล้ว
ครับผม
ตักเอาไปขายอย่างเดียวนะ
พี่น้องเอ้ย
ลูกค้าเขาไปเขาไปผมไม่รู้ไปลูกค้า
ไป
ไปบ่
กระสั้นขออนุญาตด้วยครับเด้อเดี๋ยวมื้อหน้าชิมา
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซิมเบิ่งเพราะว่าไปหาที่พักที่เช่าก่อนหากมาจะฟังเล่า
ครับผม
ครับผม
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ไกลบ่ครับจากนี่เข้าไปขอนแก่น
ก็ ประมาณ50-60 โลครับ
อ๋อโอเคโอเคยังอยู่กาฬสินธุ์อยู่ตอนนี้เนาะ
ครับผมอยู่กาฬสินธุ์
โอ้กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
ประมาณ50 โลนะจังหวัดขอนแก่น
ครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าจังไดครับมันเพื่อพี่น้อง
ปลาจ่อยกุ้งเผา
ก็อยู่ในส่วนใดของกาฬสินธุ์ครับ
ปลาจ่อย ของย่างตลาดครับอำเภอย่างตลาดครับ
อำเภอย่างตลาด
โอ
ครับจังหวัดกาฬสินธุ์
้
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
อ๋อ
อยู่ย่างตลาด
ย่างตลาดพี่น้องเอ้ย
ฮู้แล้วจังบ้านพี่อ้ายก็อยู่ย่างตลาด
โอ้อยู่นี่เลย
ไปกันนะครับลูกค้าเขาแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับผมขอบคุณครับผม
ครับ
ไปได้บาบุญได้โลละ400 500ไป
บ่ได้
โอ้ย
บ่
แตกตื่นเลย
บ่เจ้าของเราเป็นตำรวจแน่ก่อนมันนี่
ป่า ป่าพี่น้องนี่เนาะป่า
ป่าจอย
บอกว่าเห็นแบบๆเนาะ
บ่ก็มัน
บ่เฮาเบิ่งในรถ เฮาคิดว่าไม่โทรอันว่านั่นเด้
เป็นไม่โท
อ่า
แม่นป่าจอยแต่ว่าถืออยู่จอยเนาะ
จอยในทึก
จอยน่ะถึก
จอย
แต่ว่าคำเขียนแบบนี้น่ะปลา
แม่นเป็น
เนาะ
กับมัน
ปลา
หนึ่งมามันเป็นอันนี้เนาะมันอันน่ะ
ป้ายเพิ่นเอานี่เพิ่นเต้งเอานะมันบ่เป็นตัว
กับมันบอกกับมันบ่พื้นบ่กุ้งมันก็เป็นสดเนาะ
แม่น ถ้าสิกินดีๆถ้าสมมุติว่าเฮามีเงินมีคำดีๆก็บ่ได้กินหรอกพี่น้องเพราะว่าทั้ง บ่เตียงหรือบ่ดีก็
บ่ได้ฆ่าสัตว์
บ่ค่าเนาะ
สดๆ
มีแต่ว่าถ้าเพิ่นย่างเพิ่นหยังแล้วก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ย เอาก็มีแต่บ่เป็นหยังที่พาน้องโม่ไป ถึงที่พักที่เช่าก่อนจังว่ากันเฮาจังหากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าจะได้กินกุ้งได้กิน คนอยากจะช่วยอยู่บ่บุญเลย
เอ้าเสียใจนะ
ข่อยมันมักคนมักกุ้ง
บอลลี่เนี่ยมากินกุ้ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
พี่น้องเอ้ย
คำว่าพวกประเภทผลไม้ก็แม่นคือทุเรียนน่ะนะ
แม่น ที่หนึ่งในดวงใจได้บ่เรื่องกุ้งนี่
ไปซะนะเนาะรถหลีกรถเพิ่นแน่
มาเนาะ
น้องเนาะ
ไปว่า
มีแต่
50 โลบ่
มีแต่ทางเฮาก็สิขอโตเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยประมาณ50 กว่าโลถึง60 โลนี่แหละเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้รถทั้งนั้นเพิ่นไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่บ่
ได้อยู่มันยังบ่นี่ไปได้บ่
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ สิขอโตเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้องโม่เพิ่นก็ยันว่าเพิ่นอยากหลับอยากนอนมื้ออื่นต้องตื่นแต่เช้าแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นการเข้าใจผิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อย่างรุนแรง
แม่นอยู่บ่บ่บุญ
แม่นเท่บ่
เมียเขาเราตกใจอยู่ว่ามีเรื่อง
บ่เราตกใจดีได้กินนี่นะป้าจอยนะ
แม่น
โอ้ยเรายังน่ะตัวข่อยยังเราตกใจ
บ่แม่นนั่นได้พี่น้องเอ้ยมาแบบสดๆด้วยได้นี่เนาะ
เราตกแม่นบ่ได้เตรียมกัน
เฮาบ่ได้เตรียม
สดๆเลย
สดๆได้เลยพี่น้องเอ้ยมา <laughs> เขาจะกลัว
ลูกจนไห้
จะกลัวเลยพี่น้องเอ้ยเอามันเห็นมันกวนตาเนาะบัดสีแดงอีกได้ป้าจอยป้าจอยเพิ่น สีแดงกวนตาก็เนาะพี่น้องเอ้ย
เพราะแล้วก็อยากอยู่บ่เจ้าก็อยากอยู่
อยากอยู่
แต่ว่ามันบ่คันเฮาสิกินบ่หรือก็กินได้อยู่พี่น้องแต่ว่าเงินเฮาน่ะมันสิเบิดไว
แม่น
อันนี้น่ะ
ตรงๆเลย
เอาง่าย
ประหยัดไว้เนาะ
กินกับเพิ่นน้องน้ำแข็งให้
เจ้า 400อิ่มบ่โลนึงข่อย
บ่อิ่มบ่อิ่มโลนึงบ่อิ่ม
บ่อิ่มบ่อิ่ม
ข่อย800สมมุติ2โลเนาะ
โอ้ข่อยก็ต้อง6พุ่นแล้วไอ้บ่แม่น ต้อง 1,200
กินนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาต้อง save เงินไว้เนี่ยประหยัดในจังหน่อย
ประหยัดประหยัดที่หากินข้าวอาหารตามสั่งจานละ50 60 บาทนี่ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
กินไส้กรอกกินอีกอะไส้กรอกอีสานเนาะน้ำช่องมาบุญ
แม่น แม่น
คือเก่าแล้ว
พี่น้องเอ้ยข้าวมันไก่เนาะตลาดต้นตาลเฮาเนาะ
ตลาดต้นตาลเนาะ
ไปฉันเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดจุกคู่จุกคนหากก็ฮอดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานเฮาคือเก่าพี่น้องอีกจักหน่อยก็ฮอดละขอนแก่นพี่น้องเอ้ย ไปขอเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีบ๊ายบายเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
ไปไปพี่น้องเอ้ยสบายดีน้องโม โดยพี่น้องเอ้ยจังนอนแล้วบ่ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยตกมุกตกใจเบิดกินอีกแล้วโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยน้องมือสันได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำ ซื้อหยังล่ะลงเซเว่นเมื่อกี้นี่
ไข่ตุ๋นแล้วก็ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้ากับไข่ตุ๋นมักกินไข่อีหลีเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปไปเดินทางนำกันบ้านนี้พี่น้องนี่เนาะ ยังอีกยาวไกลผู้หมอกก็ขึ้นพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เอ้า